เราขออยู่ด้วยนะเราขออยู่กับเธอนะคืนนี้ต้องบอกว่าเป็นคืนแรกที่เขานอนด้วยความกลัวเขาพยายามค่อยๆหลับแต่ว่าก็พยายามเปิดไฟทิ้งไว้แล้วก็เหมือนกับพอจะง่วงจะง่วงก็ลืมตาเพราะกลัวตัวเองหลับไปตัวเองจะฝันไปเจอผู้หญิงคนนั้นอีกหรือเปล่า
ครับ
แต่ด้วยความง่วงครับมันไม่ไหวเขาก็หลับไปพอเขาหลับไปเนี่ยเขารู้สึกว่ามีอะไรสักอย่างหนึ่งมาสะกิดแถวซอกคอเขาที่ด้านขวาเขาก็รู้สึกว่าตื่นขึ้นมาแล้วเขาก็เหมือนกับอยากจะหันไปดูแต่หันไม่ได้มันเหมือนมีคนเอาหัวเนี่ยมาซบที่ซอกคอแล้วก็เอาหัวถูที่ซอกคอเขาแล้วพูดว่าเราขออยู่ด้วยนะเราขออยู่กับเธอนะวินน่าจะเริ่มชอบเธอแล้วและเธอก็ชอบวินเรารู้เราขออยู่กับเธอนะเราขออยู่กับเธอนะกูขออยู่กับมึงนะแล้วก็กรี๊ดใส่หูเขาขึ้นมา
โอ้ โอ้ ย ครับ
ซึ่งเขาก็ตกใจแล้วเขาก็กลัวมากเขาทำได้คือหันตะแคงไปทางซ้ายแล้วก็พยายามข่มตานอนแต่ผู้หญิงคนนั้นน่ะก็เหมือนกับลากตัวเองขึ้นมาแล้วก็เอาหน้าเขาเนี่ยมาวางบนซอกคอนึกภาพไหมครับ
อืม
คนนอนตะแคงหันไปทางซ้ายแล้วเหมือนมีอีกคนนึงอ่ะพยายามเอาหัวมาวางบนซอกคอเราอ่ะด้านขวาแล้วก็พูดอยู่อย่างนั้นนะกูขออยู่กับมึงนะกูขออยู่กับมึงนะกูขออยู่กับมึงนะแล้วก็กรี๊ดใส่จนเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวภาพตัด